สวัสดีครับ ก็วันนี้ทำงานส่งอาจารย์เก่ง งานแรกของเทอมที่ 2 นะฮะ CGM 118 งานนี้อาจารย์ให้สร้างคลาสก็ตามนี้ฮะ ให้นักศึกษาสร้างคลาสให้ตรงกับชื่อเล่นของตัวเองพร้อมทั้งอธิบาย โดยกำหนดข้อมูล Data ของคลาสนี้คือ name id พร้อมสร้าง method set get เพื่อเข้าถึง Data แต่ละตัวนะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นตัวอย่างนะฮะของอาจารย์ ของผมได้ทำไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นที่โปรแกรมหรืออะไร เพราะว่าโปรแกรมมันเก่าหรืออะไรไม่แน่ใจฮะ compile ไม่ผ่านสักที แต่ก็ลองเช็คกับของคนอื่นดูนะฮะ ไม่ใช่ว่าลอกนะฮะ แต่ลองเช็คกับของคนอื่นดู มันอาจจะดูเหมือนกัน <laughs> มันอาจจะดูเหมือนกันแต่ ก็ไม่ใช่ว่าลอกไปทั้งดุนนะฮะ ทำเองบ้าง เดี๋ยวไม่มีความรู้ ก็ เช็คแล้วเหมือนกัน คือ pattern เดียวกันเหมือนกันหมดเลย แต่ compile ไม่ผ่าน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เอาแค่อธิบายพอเนาะ คงไม่ต้องรันให้ดูหรอก รันไม่ได้ compile ไม่ผ่านก็รันไม่ได้ ก็ตรงนี้ อุ้ย namespace อุ้ย namespace อันนี้ไม่มีอะไร เอาคำสั่งตรงนี้ก่อนเลย using ครบ 5 อย่าง class ก็เป็นชื่อผม class private ทำไมถึงตั้งเป็น private คนอื่น ถ้าตั้งเป็น private คนอื่นจะไม่สามารถเข้าถึงได้ก็คือส่วนตัวนั่นเอง แต่ถ้าใส่ public ไว้ข้างหน้าก็ สาธารณะนั่นเอง ต้องอธิบายเป็นส่วนๆแล้วกัน ตรง string input name input name ตรงนี้ มันจะไปเด้งกับตรงนี้ครับผมเฮ้ย เด้งกับตรงนี้ นะฮะ ส่วน ไอ้ตรง นี้จะอยู่ที่ ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยว อันนี้บอกเฉยๆ input name มันจะไปเด้งขึ้นอยู่ที่ new object 1 set name นั่นเอง ส่วน input id มันจะไปเด้งอยู่ ตรงนี้ บอกผิด หรือเปล่า ไม่ผิดถูกแล้ว เด้งอยู่ตรงนี้ new object set id นะฮะ ส่วน 2 ตรงนี้ เหมือนกันครับ แค่ มันจะมาเด้งอยู่ตรงคอนโซลนั่นเอง Read key read key อันนี้จำไม่ได้ว่า read key คืออะไรจำไม่ได้แล้วชีชี ก็ ขอขอบคุณนะฮะ ที่จริงก็ อยากรันให้ดู แต่ไม่สามารถทำได้ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็ขอผ่านเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ